สวัสดีค่ะ สวัสดีป้าหลอนนะคะ
อ่าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มาตามความฝันแล้วก็เลขขอผีนานะคะงวดนี้
ครับ
ค่ะ
ครับป้าอืมป้าหลอนหนาวไหมครับป้าหลอนอยู่อุบลครับ
เดี๋ยว
มาหน่อยบ่ค่ะ
มาหน่อย
โอ้ตัวแสบใช่ไหมป้าหลอน
เอออ่าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้ย
ฝันดีบ่ค่ะป้าหลอน
ฝันดีอยู่เด็กไปเอาไปเอามาอะไรก็มาฝันคือเก่าหันหลับเป็นแบบเก่า
โอ้ โอ้ โอ้ครับ
ค่ะ
เออ
<laughs>
เสียงหมาหน่อยดัง
มันมันเห่าอะไรครับป้าหลอน
เพื่อจะได้หนีสักก่อนยางหนีจากมัน
ครับ
ค่ะ
<chuckles>
อันอะไร
ครับป้าหลอนไปขอนานหรือยังครับป้าหลอน
เด็กเนี่ย ไปไปตั้งแต่มือมือที่โทรมามือแรกคนเพราะว่ามือขึ้นนี่ไปบ่ได้มันเป็นวันศีลก็เลยไปก่อนนะ
โอ
อ๋อค่ะ
้ครับ
เป็นวันพระต่อไปก็ได้อันสามหกสาม
สามหกสาม
หกสามเออ
โอ
เลยเอามานอนน้ำเมื่อคืนนี่ที่นอนน้ำเมื่อคืนนี่ก็มาฝัน
้ ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าสิไปซื้อเลขสามสาม
ครับ
เออสิไปซื้อเลขสามสามแล้วเขาว่าเต็มแล้วเบิดแล้วขายเบิดแล้วเขาว่า
โอ้ครับ
อ๋อค่ะ
ก็เลยเขียนศูนย์สองให้
ศูนย์สอง
ในฝันนั่น
อ๋อครับ
เออ
ศูนย์สอง
ในใจเฮานั่นสิสิว่าสิไปซื้อเลขสามสาม
ครับ
ค่ะ
เขาเลยว่าเลขสามสามเต็มแล้วเขาว่าเขาก็เลยเขียนศูนย์สองให้
อ๋อครับ
เออก็นี่ละคือความฝันจะทำนี่แต่ว่าไปเอานั่นได้สามหกสามเอาแต่มือก่อนพุ่นละมือเพราะว่าคือมันสิเป็นวันศีลเนาะ
ครับ
อ๋อเอามือวันโกนแม่นบ่ค่ะป้าหลอน
ครับ
เออวันยังก็วันพระวันโกนไปบ่ได้แล้วเออป้าก็ไปก่อนไปจะมือหนองโทรมาพุ่นที่
วันศีลน้อยเนาะ ค่ะ
อ่า
อันไปผู้เดียวบ่ค่ะป้าหลอนเหมือนงวดนี้
แม่นไอ้ผู้เดียว
อันบ่มีหมู่ไปนำบ่ค่ะ
ไปเว้นเติบอยู่ไปประมาณทุ่มทุ่มทุ่มมืดกว่านี้แน่น้อยหนึ่งที่ป้าไป
อ๋อครับ
อืมสิบ่คิวบ่หน่อย
ครับ
ฝันว่าคนตายคนก็ยังตายยังว่าว่าห่วยมากับฝันแนวนี้ก็คิวแท้ปากก็ว่าอยู่
โอ้ครับ
อืม
ป้าหลอนฝันว่า
ฝันว่าอันฝันว่าคนตาย
ครับ
คนตายแล้วป้าก็สิไปซื้อเลขก็เลยได้ไปงานศพไปย่างไปงานศพเพราะว่าเขาขายเลขอยู่งานศพ
ครับ
อ่าอันป้าเลยว่าให้คือเลขสามสามนี่เขาว่าเต็มหมดแล้วเขาว่า
ครับ
ยังแต่ศูนย์สองเขาว่า
อ๋อ
อืมค่ะ
ครับ
อยู่งานศพก็ตื่นขึ้นมาก็ว่าคนตายหัวจะมาฝันกิ่วเทะ <laughs> ป้าว่า
อ๋อ
อันผู้เพิ่นตายอายุจักปีค่ะปะรอน
เออ โอ้ยเท่าเติบละไรเท่าละจะประมาณเจ็ดสิบกว่านี่ล่ะหน่อย
อ๋อเจ็ดสิบกว่า
อืมอืม
อืม ครับ
เจ็ดสิบกว่าอยู่หรอกอืม
ส่วนมากคันโทรไปหาปะรอนสิเนาะส่วนมากมันออกอายุเนาะคนที่ว่าเสียบ้านเฮานะคะ
อืม
เออบ่บ่อันนั้นดอกเพราะว่าเป็นโรคตายอยู่เป็นอันนั้นตายอยู่คือผู้เฒ่าตายอยู่ส่วนมากมันสิคนตายนั่นมันสิออกว่าคนประมาณกลางคนวัยรุ่นจังซี่นะ
อ๋อ
โอ้ค่ะ
ครับ
ที่บ่มีลูกมีเมียประมาณจังซี่นะมันจังออกเลขดีต้องเบิ่งนั่นลักษณะนั่นเออลักษณะนั่นเป็นจังซั่น
จังสิออกอายุเนาะ ค่ะ
อืม ครับ แล้วอันเลข สองศูนย์ เลข ศูนย์สองที่เขาบอกเขาเหลือแต่
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง นี่ป้าหล่อนได้ซื้อไหมครับ เลข ศูนย์สอง
อันในฝันบ่
ครับ ในฝัน
ค่ะ
ซื้ออยู่ซื้ออยู่ซื้อสิบบาท
อ๋อซื้อสิบ
อืมค่ะ
ในฝันนั่นเออ
บาท ครับ
ก็ก็ว่ายังแต่ศูนย์สองก็ว่าแล้วก็เขียนให้ฝากก็เอาอยู่
อ๋อ ครับ
อืมแต่ว่าเด็กไปเอานั่นสามหกสามป่ามักอยู่ได้
อืมเป็นเลขหามเนาะ
อ๋อ เออ
แต่ว่ามันก็โอ้ยจักจังไรดอกเขาหูจักว่าป่าไปเอาเหรียญจังนี้ผู้ใดก็ออกมาถามป่าก็รู้โอ้ยยังว่า
บ่มีแต่คนมาถามแม่นบ่ค่ะ
เออมันก็บ่อยากเว้า
กับมีผู้หนึ่งโทรมาถามอยู่เด้ว่าอั่นบ่ไปเอาเลขปะรอนบ่งวดนี้คือบ่ตามให้แหน่เพิ่นว่าผู้ลางคนก็อยากฟังน่ะนะ
เออ
เออครับ
ปะรอน
คนทั้งบ้านเฮาบ่
อันคนทางอื่นจากคนทางไกลเพิ่นโทรมาถามว่าอั่นบ่ทายปะรอนบ่งวดนี้เพิ่นว่า
บ่
เออ เขารอเลขป้าหล่อนอยู่เนาะ
ไป งานแต่งงานไปงานแต่งงานพี่น้องเฮานี่ล่ะโอ้ยเขาถามหลายเขาว่าสิออกไปเด้อสิออกไปหาสิไปหาเด้อบ่ว่าโอ้ยป้าว่าโอ้ยป้าว่าบ่นั่นดอกป้าว่าป้าตัวเขา
ครับ
ค่ะให้เพิ่นให้ไทบ้านเบิ่งในช่องเอาก็ได้เนาะ
<chuckles>
อ่า
ครับ
ค่ะ
อืม เพราะว่า
โอ้ยยังว่าแม่ไหนแม่เนาะป้าก็มักอยู่ได้
ค่ะ
ครับ
อืม
หามาตรงๆจักงวดเนาะค่ะเนาะ
งามงามได้
อืม
แม่น
ออกงามงามได้ออกชัดชัดได้
ค่ะ
อ๋อ ครับ
สามหกสามนี่ชัดเจนอยู่
ครับ อืมและและ
อืมเฮียงกันงามงามกันเพิ่นบ่ตัวเฮาเนาะ
ครับ ครับ แล้วป้าหล่อนรอบนี้ป้าหล่อนใช้อะไรไปขอครับ
ก็แบบเก่าหั่นล่ะก็ใส่ใบบาทกับเหรียญสิบกับเหรียญบาทอ่า
อืมค่ะก็เป็นเงินสมัยก่อน
ใบบาทสมัยแต่ก่อนๆพุ่นล่ะอืม
อ๋อ ครับ
ออกงามอยู่สามหกสามชัดเจนอยู่
อืม
อ๋อ
เออคัน
ค่ะ
ครับ
คือความมักว่ามันชัดเจนกับมักอยู่แน่ว่ามันชัดเจน
มันเป็นหามเนาะ
อ่า
เออ เป็นเลขหาม
เออ
อืม
สามหกสามหมู่สั่นแอบว่าเอามาฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าสิไปซื้อเลขสามสามนี่ติ
ค่ะ
ไปแล้วว่าเลขสามสามเต็มหมดแล้วว่าสั่น
อ๋อ ครับ
เออยังแต่ศูนย์สองมันว่าอ้าวเลยว่า
ครับ อืม
เอาอยู่บ่เอาอยู่สิบบาทป้าเลยว่าอืม
มีเขานำมาบอก
เออ หรือว่า ปู่ปู่ผีนานำมาบอกเพิ่มหรือเปล่าครับปาหล่อน
ค่ะ
จังว่า มันเป็นเลขล่างก็ได้เนาะลูกเนาะ
ค่ะ
ครับ
เป็นเลขล่างก็ได้อาจจะเป็นล่างเป็นหยังก็ได้เนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าส่วนมากคันไปขอแล้วมันสิเป็นแนวนั้นล่ะบรรลุป้ามันสิมาฝันจังซี่ล่ะ
ส่วนมากสิฝันเป็นโตเนาะค่ะปะลอน
เออบ่เป็นบ่ได้แปลดอกคันป่าป่าฝันนี่คือบ่ต้องแปลต้องอันนั้นเลยมีแต่เป็นตูไปเลย
ครับ
ฝันจังซี่ไปเลย
ครับ
ถือคือบ่ก็แล้วแต่โศกของเฮานะ
ค่ะ
เออแต่ว่าบ่เคยได้แปลดอกเลขม่อนนี่
อืมครับ
บ่ได้ว่าสิแปลบ่ได้ว่าสิเอามาแยกออก
ครับ
อันศูนย์สองเนาะคันไปซื้อถ้ามันออกสองศูนย์ก็อกหักอีกแล้วเนาะ
<chuckles> ครับ
คือตอนศูนย์เก้านั่นว่า
ศูนย์เก้า
บ่ซื้อเก้าศูนย์นั่นโอ้
มันออกเก้าศูนย์เนาะ
อืม
เออ
<chuckles>
ครับ
ระหว่างขอมีแนวแปลกๆบ่ค่ะปะลอน
บ่
ปกติแม่น
บ่อะไรเออดีอยู่สงบดีอยู่
อืม
อ๋อครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันบ่แม่นวันอันนี้นะวันสำคัญนะว่าว่าคือใจที่คุยกับน้องแล้วมื้อนั้น
ค่ะ
เมื่อไรมื้อไรเว้นไหวมันบ่แม่นดอกนี่มื้อรุ่นมามันสิเป็นวันพระวันโกนเลยว่ะ เลยสิ่งไปแต่มื้อนั้นก็เลยเอามาฝันมื้อคืนนี้
อืม
เออ
อืมค่ะ
ครับ
เออฝันฝันเมื่อคืนนี้ฝันนั่นบัดถ้าว่าว่าคนตายซะมาคิวเสตื่นเช้ามาคนตายห่วยว่ะ
ครับ
ฝันว่าไปหาเลาะซื้อเลขแล้วเขาว่าแม่เลขอยู่พูนงานศพผุนว่าสั่นก็เลยไป
ค่ะ
อ๋อครับ
บางที อ่า ซื้อเลขสามสามแน่ป้าว่าเขาว่าเต็มหมดแล้วเขาว่าหัวยังแต่ศูนย์สองเขาว่า
อ๋อ
เอาอยู่บ่เอาสิบบาทเลยว่า
ครับ อ๋อแสดงว่าเขาให้ตัดซื้อด้วยหรือเปล่าครับปาหล่อนในความฝัน
อืม อันป้าก็บ่จักไล่ป้าก็เฮ็ดบ่เป็นดินบ่เป็น
เออสามสามเนาะ ครับ
เออ
ก็อย่าลืมหกสาม
เออครับ
กับเก้าสามเนาะ
เออป้าก็บ่เคยเฮ็ดเคยอันว่าจักเทื่อ อันคือหน่วยคำฝันมันก็คือแบบนี้
ครับ ครับ
อันคือเจ้าที่ได้เอามาแตะกี้แต่หลายปีมากก็ก็ตรงๆเป็นศิละโลด
ครับ
ว่ามันมันเฮ็ดแบบนั้นบ่เป็นนะขึ้นลงยังบ่เป็นซื้อตัวกลับยังบ่ซื้อนะ
อ๋อครับ
มันก็ออกตัวกลับจังซี่มันก็อาจจะแม่นเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่เคยซื้อแบบนั้น
ครับ ครับ
แต่ว่าป้าสิบ่ซื้อได้
อืมครับลองให้
ค่ะ
เอฟ ซี เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูเนาะปะหล่อน
แม่นเออป้าซื้อเลยเห็นหมอมันอยากแทกไป
อืมหวิดหวิดสามตัวเนาะ
มันผิดตัวหนึ่งอยู่เรื่อย
<chuckles>
อืมถ้าถ้าป้าซื้อแล้วมันสิผิดตัวหนึ่งประจำ
ครับ
ค่ะ จังว่าให้ท่านผู้ชมเนาะเพื่อผู้ใดมีดวงแล้วผ่านมาฟังจั่งซี้เนาะ
อืม
เออ
เพิ่นมักจั่งซี้เนาะค่ะ
แม่น
ครับ
แต่ว่าก็เพื่อเพิ่นมีน้ำใจให้
โอ้ยอยู่ในบ้านเพิ่นก็บ่จักว่าป้าเอาเลข
ค่ะ
ครับ แต่ว่าผมผมแน่ใจนะครับปาหลอนว่าที่ปาหลอนฝันในลักษณะนี้เนี่ยเหมือนปู่ท่านมาบอกว่าให้ซื้อตัดด้วย
แม่นแล้วแต่อันเออ
ครับ
อาจเพิ่นจะบอกเนาะ
เป็น ครับปาหลอนเพื่อนอาจจะมาชี้เป็นในในอย่างนี้ก็ได้ครับปาหลอน
แม่น
ถ้าถ้าตัดเลขก็ไม่เยอะครับปาหลอนตัดก็มีแค่สามสามกับสามหกแค่นั้นแหละครับปาหลอน
มันมันก็เข้ากันเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
ครับเข้ากันครับ
แม่นแม่นเนาะมันก็เข้ากันก็เลขไปขอเนาะ
ครับ อืม
แม่น
เก้าสามก็งามเนาะ
เออเก้าสามก็สวยครับปาหลอน
ค่ะ
แม่น ลองเบิ่งเนาะ
ครับ
แต่ว่าสามสามมันก็ถือก็เลขไปขอเนาะเพราะมันอยู่หน้าอยู่หลังเนาะ
ครับ ครับใช่ครับปาหลอน
ค่ะ
เออป้าก็ลืมคิดไป
อืม ครับ แล้วแล้วส่วนตัวป้าหล่อนฝันหลังจากฝันฝันว่ามีคนเสียชีวิตเนี่ยก็ไม่ฝันอะไรอีกเลยใช่ไหมครับ
แม่นกับฝันเมื่อคืนนี้เออ
อ๋อ
นี่นี่คือตัวฝันนี่ฝันเมื่อคืนนี่โดดนะตื่นขึ้นมาเมื่อเช้าคนตายนะ
อืม
โอ้ครับ
ฝันเทื่อเดียวเลยเนาะ
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะโลดเออ
โอ้ป้าหล่อนฝันเป็นจริงเลยเนาะ
โอ้ยยังว่ามันเป็นอีหยังจังซี่จังว่าว่าห่วย
ครับ
ว่าว่า อืม
อืมครับ
มาขิวตายแท้บัดว่าฝันว่าคนตายป้าก็ยังว่าอยู่ว่าตัวเด็กมันสิบ่ขิวว่าป้าว่าอยู่
ครับ
แม่นี่ดีได้ฝันแบบนี้ดีโอ้ยยังมามาคือปึง
อ๋อ
ว่าวันนี้ขนของขึ้นทั้งเหียนแน่นอนทั้งเหียนหยาด <laughs> มันฝันขิวหลายเออ
<chuckles> ครับ อ๋อครับ
โอ้เหมือนปกติ
ฝันว่าคนตายฝันเมียนหลาย
ปกติปลาร่อนสินอนข้างล่างเนาะใต้ถุนบ้าน
เออ
มันต้องทางล่างเออคือตื่นแหละ
เนาะค่ะ อืมค่ะ
อ่ามันฝันขิวฝันขิวตายมันแท้ป่าก็ว่าอยู่ฝันว่าคนตาย อืม
อืมครับไม่แน่งวดนี้อาจจะแตกสามตัวก็ได้เนาะ
โอ้ยสาธุนอลูกเอ้ย
ค่ะ
ครับ
อืม ป่าบ่ซื้อดอกให้คนซื้อซะป่า
ครับ
ค่ะ
มันขัดดวงเพิ่น
ค่ะผู้ใดมีโชคมีลาภก็อย่าลืมปลาร่อนเนาะค่ะเนาะ
อืม
เออ
ค่ะ
ก็ถ้าปู่ท่านให้ถูกสามตัวก็จะได้ไปเลี้ยงเหล้าไหไก่ตัวเพื่อน
ค่ะ
เนาะ
เลี้ยงอยู่แมนอยู่
ครับ
เออ
อืมรอบรอบนี้
แต่ได้เลี้ยงจูงหวดล่ะ
ครับ
ป่าถือป่าบ่ถือก็อดไปซะก่อน
ครับ อืมส่วนส่วนรอบนี้ปาหล่อนไปขออยู่ด้านในสุดหรือว่าขออยู่ด้านนอกครับปาหล่อน
เออไปที่เพิ่นโหลดแล้วลูกเอ้ย
โอ
เออ
อืม้ค่ะ
เพราะว่าไปเว้นได้ไปซ้ำนี่ล่ะนี่ล่ะป้าไป
ค่ะแบบว่ามืดสลัวๆจั่งซี้บ่ค่ะ
ครับ
เออนี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะป้าไป เอาแล้วก็พอดีมืดน่ะไปย่างลุกมาน่ะ
ค่ะ
อ๋อ อืม
แต่เพิ่นก็ให้ง่ายอยู่ก็ง่ายอยู่รู้สึกว่าง่ายอยู่ไหวอยู่ที่เอ็ดสองเทียตั้งสองเทีย
ครับ
ตั้งอธิษฐานสองเทีย
ครับ อืมแต่ว่า
ก็ปรากฏขึ้นให้เห็น
ครับที่ข้างในแอดมินยังไม่เคยไปเลยเนาะ
อืมค่ะ
ที่ที่ปาหล่อนไปขอ
แมน
ไปแถวนั้นมันมันเป็นนาดำนาเนาะ
อ่า
เออ
ไปก็สิเหยียบข้าวเพิ่นนะก็เลยบ่ได้ไป
เออ ไปมันก็ไปยากแมน
ค่ะไปยาก ก็เลยได้ขออยู่ข้างบ้านปะลอนก็แม่นคือกันเนาะเขาเลขธูป
อืม แม่นก็เพิ่นก็ถือทีเดียวกันอยู่
ครับ
ที่เพิ่นไปเพิ่นมาเพิ่นเดินทางไปมาหาสู่
อืม ครับ
นี่ล่ะคือป้าเอานั่นงามได้
ครับ สวยครับป้าหลอน
ตัวเลขก็งามงามเออก็โอ้แต่มันก็ติดใจอยู่เนาะติดตาอยู่เนาะว่ามันงามหน้าป้าก็มักอยู่ได้
ครับ
อันสิบ่ซื้อดอกจังได๋ก็สิบ่ซื้อ
ครับป้าหลอน
ค่ะ
อืม
แม่น
ครับ แล้วส่วนตัวป้าหลอนขอแล้วป้าหลอนจะไปขออีกไหมครับ
ถ้าขอแล้วก็คือแล้วจบ
อ๋อ
อ่าพอได้ไปใกล้
ครับ
เออเคยหน้าสมัยตะกี้กี้สมัยตะกี้เพิ่นมาให้เลขคนไหนทั้งล่างทั้งบนในชุดนั้น
โอ้
ค่ะ
ครับ
โอ้ยมันหมดอันนั้นใจหลายเจ้าของก็ว่าเออคือเว้าคักเว้าแน่แท้อันแล้วก็เลยเขียนเป็นตัวเลขละอนอนเคยอนอนนำน่ะ
ครับ
เพิ่นว่าเลขเพิ่นนี่ถ้าฝันถ้าบอกแล้วหยังแล้วก็คือแล้วบ่ต้องเอาไปนอนนำบ่ต้องมารบกวนอีกเพิ่นว่าน่ะ
ค่ะ
อ๋อ ครับ
คือบ่เสียแท้เพิ่นว่าน่ะ
ครับ
ก็คือจังแม่นความเพิ่นนี่อันเป็นคือจังคือฝันก็บ่แม่นคือคืออีดีก็บ่แม่นอันเงยขึ้นคือจังยืนอยู่ตรงหัวเฮาสิติ
อ๋อ ครับ
ปีนั้นว่าซั่นแหมในในปีนั้นว่าซั่นแหมในตอนนั้นว่าซั่นแหม
ครับ
บัดนี้เมื่อเลขออกไปพากันไปซื้อออกเทิงล่างเทิงบนอีหลี
อืมครับ
อืมค่ะ
เออก็เลยบ่อยากลบหลู่เพิ่นหลายเที่ยหน้าบ่อยากไปรบกวนเพิ่นหลายเที่ยคือเอาแล้วก็ต้องเชื่อเพิ่น
ค่ะ
เอาแล้วถือหรือผิดเขาก็แล้วแต่ดวงของเฮา
ครับ
มันก็เกี่ยวกับดวงคือกัน
ครับ
แต่ว่าในปีนั้นน่ะเป็นจังซั่นอีหลีเพิ่นว่าฝากกูให้แล้วเอาแล้วหรือฝันแล้วคือบ่เชื่อกูถ้าซื้อเอาโลดบ่ต้องไปบ่ต้องเฮ็ดอีกบ่ต้องเอาไปนอนนำอีกเพิ่นก็ว่าไปน่ะ
อืมค่ะ
ครับ
บ่ต้องรบกวนเพิ่นอีกเพิ่นว่าน่ะ
อืม ครับ
เออ
ก็คือว่า
ถ้าเป็นจังซั่นอีหลีอยู่คือแต่กี้
ครับ ครับ
ก็เลยบ่กล้ารบกวนเพิ่นอีกนะเอาแล้วก็คือแล้ว
ก็คือว่าไม่ต้องไปขอเพิ่มใช่ไหมครับป้าหลอน
ถึงได้ผิด แม่นถึงได้ผิดก็แล้วแต่ดวงเฮาน่ะ
ค่ะ
ครับ แต่สมมุติว่าถ้าเพื่อนมาเข้าฝันเพิ่มอีกอย่างงี้ครับป้าหลอนมีเคยมีไหมครับ
น่ะ บ่ก็คือแล้วจังซี่น่ะ
อ๋อ มิด ไม่ ไม่มาเข้าฝันไม่มาบอกไม่มาอะไรเลยใช่ไหมครับ
บ่บ่
อ๋อสมัยแต่กี้นี่สิเป็นไปนั่งขอเพิ่นอย่างเดียวแม่นบ่ค่ะปะลอน
เออ ถ้าจะเว้าความเป็นจริงสมัยตะกี้ป้าแทบบ่ได้ขอ
อ๋อ
อ๋อ ครับ
มีแต่ฮอดมื้อเพิ่นมาบอกฮอดสิฮอดมื้อเลขสิออกเพิ่นมาบอก
ฝันเลยจั่งซี้บ่ค่ะ
ใกล้สิมื้อเลขสิออก สองสาม มื้อเพิ่นสิมาบอกเลยน่ะ
อ๋อครับ
แล้วเพิ่นก็ขอกินเหล้าให้ไก่โตออกแล้วก็พากันเอาไปเลี้ยงคือป้าเว้าฟังสิ
ครับ
ค่ะ
เออคือคือจังคืออีหลีนี่คือจังบ่แม่นความอันเฮ็ดความเด่นอีหยังได้คือจังคืออีหลีนี่ล่ะความเชื่อ
ค่ะ
ครับ
มันถืออยู่หลายน่ะมันออกถืออยู่ละแห้งน่ะ
อ๋อ ครับ
อ๋อส่วนมากสิเป็นความฝันแม่นบ่ค่ะปะลอน
แม่นตะกี้สิเป็นความฝัน
อ๋อค่ะ
อ่า
แต่ว่าคันใกล้มื้อป้าลอนเขามาย้ำก็โทรบอกแอดมินได้เด้อค่ะ
น่า
<chuckles>
จ้า
ค่ะเทื่อปู่เพิ่นมาย้ำแบบว่าใกล้มื้อจั่งซี้นะค่ะ
เออ ครับ
ใกล้มื้อออก
ครับ
จ้า แต่ว่าส่วนมากก็สิบ่มีดอกที่สิแล้วโลดน่ะคันได้บอกล่ะ
อ๋อครับครับ
เอาแต่ดวงเฮาวัดน่ะ
ครับ
แต่ส่วนมากก็ผิดตัวเดียวเนาะบีกได้ก็ได้
ครับ ครับ แต่ว่าเลขเลขปลาหล่อนก็มีไม่หลายตัวเนาะปลาหล่อน
แม่น
ครับ มีแค่ บนล่างอย่างละหางแค่นั้นเนาะ
ค่ะ
แม่น
ครับ
เลขไปขอกะสามกะหก
ก็
สามเดี๋ยวไว้เนาะ
ค่ะ
ครับ
เออ
กับฝันเนาะ
เลขฝันกะสามสามกับศูนย์สอง
เออ
ค่ะ
ครับ
เพิ่นว่าสามเต็มแล้วเพิ่นว่าสามสามเต็มเบิดเพิ่นว่าเต็มแล้วเพิ่นว่า
เต็มแล้ว
ครับ
อืมยังจะศูนย์สองเพิ่นว่า
ค่ะ
อืมครับ เออ
เป็นสรุปเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็
แมน
ขอขอบคุณป้าลอนหลายๆเนาะค่ะสำหรับแนวทางนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
จ้า
ครับขอบคุณครับ
ะ
จ้า
นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของป้าหล่อนไปขอมาได้สามหกสามนะครับแล้วแอดมินก็เลยกลับหัวเป็นสามเก้าสามด้วยนะครับเพราะว่าลัทธิของป้าหล่อนนี่เคยเป็นนะครับผมแล้วก็ความฝันไปซื้อป้าหล่อนจะไปซื้อเลขในความฝันซื้อเลขสามสามนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าสามสามเนี่ยเต็มหมดแล้วนะครับเพื่อนก็เลยจดให้เลขจดให้เลขศูนย์สองมานะครับเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านเลยนะครับผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ